สอนรับหูกระต่ายสุดน่ารัก สีขาวชมพู แจกตอนนี้เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้น ใครที่ชอบกระต่ายนะคะ บอกเลยว่าของชิ้นนี้จะต้องมีเลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ quest ที่น้องๆจะต้องทำก็คือน้องๆนะคะ จะต้อง teleport นะคะ ไป สาม สถานที่แห่งนี้หรือ สาม โลกนี้นะคะ โดยการที่น้องๆจะไปโลกพวกนี้ได้น้องๆจะต้องทำการ rebirth นั่นเองนะคะน้องๆซึ่งเรา rebirth ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะไปได้นะคะในโลกอื่นๆนั่นเอง ซึ่งวิธีการเล่นน้องๆน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะคะ ว่าเราจะต้องทำไงเหมือนกับการที่วิ่งแข่งวนไปเรื่อยๆๆๆนะคะ เมื่อเราได้ win หรือมงกุฎมาเนี่ยเราก็เอาไปแลกซื้อไข่หรือเราจะเอาไปทำการ rebirth ก็ได้นั่นเอง น้องๆอย่าลืมนะคะ ต้องซื้อไข่ด้วยนะคะ เพราะไข่เนี่ยจะเพิ่มความเร็วให้กับเราเวลาที่เราวิ่งนั่นเองค่ะ มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อกันนั้นไปนะคะน้องๆยิ่งได้ตัว rare มาก็จะยิ่งดีนะคะ ค่าพลังเยอะเราจะวิ่งได้เร็วและเก็บเงินได้เยอะนั่นเองค่ะอ่ะพี่แป้งก็กดกดไปนะอ่ะได้ตัว rare มา พี่แป้งก็นำมาใส่ที่ตัวของพี่แป้งนะคะน้องๆก็เลือกตัว rare มาใส่นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่ามันดูเหมือนจะไม่ยากแต่พี่แป้งรู้สึกว่ามันค่อนข้างใช้เวลานานนะคะ กว่าจะไปถึงโลกสุดท้ายนั่นเอง ไม่รู้ว่าเราจะ rebirth กี่ครั้งนะคะน้องๆ อย่างการไปอันแรกเนี่ยที่เป็น candy เนี่ย rebirth แค่ครั้งเดียวเองนะคะ แต่หากน้องๆเนี่ยจะไปในโลกที่สองที่สามเนี่ยอาจจะต้อง rebirth คูณไปเรื่อยๆนั่นเอง เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูค่ะว่าต้อง teleport ตรงไหน ซึ่งประตูมันจะอยู่ตรงนี้นะคะน้องๆ ซึ่งพอเราไปกดเนี่ยมันก็จะเขียนว่าเราเนี่ยจะต้อง rebirth ทั้งหมดหนึ่งครั้งก่อนนะคะ ถึงสามารถที่จะเปิดประตูไปโลกนี้ได้นั่นเอง อย่าลืมมาทำนะของมันน่ารักมาก